ท่านผู้ชมเรามาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์น้ำจืด นี่ครับทางบนครับผม ปลาฉลามน้ำจืดครับมาเบิ่งปลาเทพาครับ ครับ ข้างใน ปลาใหญ่ปลาใหญ่นะ ปลาใหญ่นี่ปลาใหญ่
แข็งแข็ง
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวนะครับผม แหล่งปลาน้ำจืดนะครับ แม่น้ำโขงแห่งจังหวัดนครพนมครับผม ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปข้างในมาซื้อตั๋ว บัตรตรงนี้ครับผมสามสิบบาทสี่สิบบาท นี่ครับ อ๋อ คนละสามสิบบาทนะครับ ปลากระเบนน้ำจืดนะครับท่านผู้ชม มาดูปลากระเบนน้ำจืด นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่แท้นี่นะ ว้าว ปลากระเบนน้ำจืดใหญ่จังเลยเอาเบิ้งเอาครับพี่น้อง นี่นาเลาะมาทางนี้ ห้องน้ำ โอ้ปลาสวยมากเลยครับ พี่น้อง ปลาป่าอย่างนั้นน่ะอันนี้ โอ้นี่ครับผมน่ารักมากเลยครับ ปลา อันนี้เป็นป่าป่าเนื้ออ่อนครับผม ปลาเนื้ออ่อนตัวเป็นๆเลยเนี้ย นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่า คนนครพนมเอิ้นว่าปลาเสื่อมครับผม ปลาเสื่อมอันนี้นะ ใครไม่เคยเห็นพี่น้องเนี่ยไม่เคยเห็นกับเบิ้งเอาด้วยครับ ปลาเสื่อมตัวเป็นๆเคยเห็นในตลาดแล้วเพื่อนเอามาขายมันตายแล้วเนาะครับ อันนี้เรียกว่าปลาเสื่อมอ้าวไปเบื้องปลาต่อไปตู้ต่อไป
ปลาอะไร
โอ้นี่ปลายังครับผม ปลากระเบนครับผม
นี่ไงปลากระเบน
ปลากระเบนอะไรเนี่ย
ปลากระเบนน้ำจืดปลากระเบนโมโตโร่
ปลากระเบนโมโตลูครับผมนี่ครับผม
อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ดูเอา
ของ
โอ้สวยมากเลยครับ
ทวีปอเมริกาใต้เช่นเปรูอุรุกวัยอยู่ในน้ำจืดใดอันนี้
โอ้ อยู่ในน้ำจืดครับผมมันเนี่ย ปลากระเบนอะไรนะ
ปลากระเบนโมโตโร่
โมโตโร่ครับผมของประเทศอะไร
ของประเทศส่วนมากอยู่ใน ประเทศอเมริกาใต้
ประเทศอเมริกาใต้นะครับผมอันนี้นำเข้านะครับผมนำ
โคลัมเบียบราซิลอาร์เจนตินา
ครับ โอ้ปลากระเบน เอาโอเค
กระเบนน้ำจืด
ไปข้างในครับผมไปดูกันข้างในครับผม ว้าว โอ้ อันนี้ปลายังครับผมปลาแรด พี่น้อง ไปเคยเห็นในปลาแรด <laughs> นี่ครับผม ตัวเป็นๆเลยนี่ปลาแรดครับผม
ปลาแรดดำ
ว้าว โอ้มันมากคนด้วยนี่นะมากยอกคน
ปลาแรดดำ
เอามาเบิ่งทางพี ท่านผู้ชม โอ้ อันนี้ป่าอย่างป่าคัง
โอ้มันชอบคน
ปลาคังหรือปลาเคิงครับผม
นี่มันชอบคนดิ
เนี่ยอันนี้ปลาคังนะครับผมที่ ที่เพื่อนได้เอาไปลาบนะครับผมเอาไปก้อยไปลาบให้มันแสบปลาคังปลาเคิงครับผมปลากดแก้วครับผม ภาษาไทยเรียกว่าปลากดแก้วนะครับผมหางมาสีสีแดงๆสังเกตหางนะครับผม อันนี้แซฟนะครับแถวลุ่มน้ำโขงนี่มีหลาย หาโอ้โอ้อันนี้ปลาปูนาครับผมเนี่ย เบิ่งเอาเนี่ย โอ้อย่าคือเอี้ยนอย่าคืองูทะเลเนาะครับ มันโตยาวนะครับผมนะ โอ้ อันน่ะโตมันก็ยาวนะ อย่าคือป่าทะเลเนาะอย่าคืองูทะเล เอามาเบิ่งตัวนี้ โอ้นี่ปลาเสือ พี่น้องอันนี้ปลาเสือ เคยเห็นที่บ่ปลาเสือเนี่ยฮะอันนี้ฮะปลาเสือฮะ โอ้คักขนาดเลย เอามาเบิ่งนี้ โอ้เลยนะ มาถ่ายรูปมาได้ได้พี่น้องเลยเนี่ย พาลูกพาหลานมาถ่ายรูปเลยเนี่ยฮะ ออกมาค่ะโอ้ปลายังนะ นี่นะ ปลาอย่างว่านะ ปลาบ้าครับผมอันนี้ว่าปลาบ้า ไอพี่น้องผมเคยเห็นบอกปลาบ้าครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ปลาน้ำจืด
โอ้
เออ
ปลาบ้านี่ก็มีเนาะชื่อมันแปลกเนาะ
กินอาสา อยู่ในน้ำจาก
เออ ฟังนี่ มาถ่ายรูปก็ได้พาลูกพาหลานมาถ่ายรูปโอ้นี่ปลาอย่างนี้ พี่น้องตัวใหญ่แท้นี่ครับปลาอย่างนี้ฮะ อ่า ปลาอย่างวะ ปลากระโห้ ชื่อมันเนี่ยปลากระโห้ชื่อมันนะครับผมปลากระโห้อ้ามาทางนี้
ปลากระโห้
อันนี้ปลาคูแดงครับผม
ปลาอันนี้ปลากระโห้
ปลาคูแดงนี่เป็นอันนี้โอ้เคยกินอยู่นี่แสบได้ ตะกี้เพื่อนว่าปลาเป็นยาโมแม่ นี่ครับปลาคูแดงอันนี้นะมึงก็ไกลๆมั้ยพี่น้อง ปลาคูแดงเลย นี่ครับผมเบื้องหน้าตามันนะครับผมปลานี่เคยย่างเคยกินแล้วนะครับแถวเวียดนามเพื่อนเอามาย่างขายนะครับผม อยู่ลาวก็มีเหมือนนั้นไปกินอยู่แถวปากเซแถว อัตตปือนะนี่ครับผมแซ่บมันปลานี่มันสิมันที่ไหนเอามาเบิ่งทางนี้ โอ้เห็นแล้วปลากาย ปลากายที่ที่เพื่อนทอดมันปลากายนะครับผมทอดมันปลากายหรือว่าปลาตอง คนนครพนมเอิ้นว่าปลาตองนะครับผม หางมันจะเป็นจุดนะครับผม นี่ที่เขาไปทอดมันนะครับผม ทอดมันปลากายเนี่ยครับอันนี้แหละโตมันนะ หรือปลาตองนะครับผม ตัวเป็นแบน นี่ครับโอ้คักแท้นี่เนาะ
กระแสเนาะ
ตัวมันเลื่อมคือเงินเนาะครับเกล็ดมันเนาะ เออลาบแซบแท้นี่ฮะ ลาบปลาตอง นี่ปลาตะเพียนอีหลีครับผมปลาตะเพียนขาว อันนี้เพิ่นเพิ่นปิ้งเอาไปปิ้งนี่แซบแท้นี่ฮะ เพิ่นก็มาให้เบิ้งนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอึดแล้ว พวกพวกนี้มันบ่ทนบ่ทนสารพิษสารเคมียาฆ่าหญ้าบ้านเอามาหลายครับผมปลาพวกนี้มันสิ มันสิตายมันสิบ่ค่อยอยู่ ปลาพวกนี้มันมักน้ำไหลน้ำสะอาดนะครับผม ปลาตะเพียนนี่ฮะ อ้าวตัวต่อไปเข้ามาเบิ่งปลาอัลลิเกเตอร์โอ้มาจากรัฐฟลอริดาบ่ได้เนี่ยฮะ โอ้ปลาพี่สังนี่คือแค่แท้ ฮะ หน้าตามันจะคือแค่ได้เดี๋ยวหาเบิ่งนะปะพี่น้อง นะ นะนะนะคือแค่แท้นี่ฮะ โอ้ หน้าตามันจะคือแค่เนาะ ครับครับครับ ป่านี่มาจากบ่เด้อรัฐฟลอริดาบ่ได้เนี่ย มาจากอเมริกาบ่ได้ นั่นคือแค่เว้ย อันนี้เป็นปลาตะเพียนทองครับผมพี่น้อง ใครเคยเห็น ปลาตะเพียนทองครับผม โอ้นี่ปลาสร้อยขาวปลาสร้อยขาว ปลากาดำครับผมปลากาดำมันเป็นอะไรบ้างกัน โอ้เป็นอันนี้ก็คือปลานิลน้อยเนาะปลากาดำเนี่ยนะ โอ้ ฮะ
ที่คนดอนเขาเรียกว่าปากกานะ
ฮะ
ที่คนดอนเขาเรียกว่าปากกานะ
ปลากา
เออที่เขาห้อยมาขาย
โอ้ปลาชะโดปลาชะโด นี่นะปลาข้อใหญ่นี่นะปลาชะโดนะครับผมปลาเขา ตัวนั้นตัวมันสีดำๆนะครับผม ตัวใหญ่เลยนี่ฮะ โอ้น่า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 พี่น้อง ปลาลงไปก่อน อันนี้ปลาชะโดนะครับผมที่เขาเป็นไปซิดเบ็ดได้ตัวบักใหญ่นะครับผมมันแห้งเด้อนี่เด้อ ปลาชะโด แถวเขมรมันสิลาอยู่ได้อยู่ตลาดเขมรผมไปเห็นอยู่มันนะ หลายอยู่เพิ่นขายโลละร้อยครับผมอยู่เขมร นี่ปลาชะโด โอ้ พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่นะ ใหญ่นะ พี่น้อง ปลาทำเมื่อได้นี่นะนี่นี่ โอ้ครับอยู่นครพนมนะครับเด้อมาเด้อพันสัตว์น้ำจืดครับ นะครับ มีเมิดผู้ป่า พาลูกพาหลานมาเลยพี่พี่ พักกันนะ โอ้ ดูว่าปลาสลามนะพี่น้อง ว้าวโอ้ใหญ่ขนาดเลยนะฮะ มานะ ปลาเทพาครับผม อันนี้เขาเรียกว่าป่าเทพาครับ เข้าอุโมงค์นะเข้าอุโมงค์นะ มามามาเบิ่ง ดูนะ ตัวบอกง่าย ตัวบอกง่ายซ้ำคนผู้ใดขับนะฮะ มาพี่เข้าอุโมงค์พี่ นี่นี่มาว่ามันไม่ได้มันมาลิ้นน้ำนี่ นี่นะ โอ้พี่นะพี่นะพี่นะพี่น้องเอาพี่นะ ตัวใหญ่แค่นี้ฮะ อ่า เอามาเข้าอุโมงค์ก็จะเป็นอุโมงค์หรอครับผมเนี่ย นี่มันจะเป็นอุโมงค์ป่าเลยครับผมเนี่ย ภาคขนาดเลยพาลูกพาหลานมาลิ้นเด้อ ดูนะมาเบิ่งเร็วๆ โอ้คักแท้นี่นะ อภิบอยู่หมดแดง นี่นะของป่าได้นี่ โอ้ ดูนะ พักแท้ พี่น้องกูน้ำพุ มาเด้อมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์น้ำจืดเด้ออยู่นครพนมนะครับนี่ครับผมอยู่บ้านหนองญาติครับผม อืมจะคือปลาสลามเนาะ โอ้นี่นะ นี่นะ ตัวใหญ่แค่เนี่ยป่า หักขนาดเลย ปลาสลามน้ำจืดเนี่ย ปลาสลามน้ำจืด เอามาเที่ยวกันเด้อครับเด้อ เอามามา เอาเขาก็หมดแล้วไปนะ การเดินทางนะครับผมระยะทางจากกรุงเทพมหานครมาถึงนครพนมนะครับผมแหล่งปลาน้ำจืดนะครับผมจากกรุงเทพเดินทางมาแปดร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับผม เราจะเข้าไปคำม่วนก็ได้นะครับระยะเดินทางประมาณสองกิโลเมตร สองกิโลครับผมมาจากกรุงเทพแปดร้อยสามสิบเอ็ดกิโลครับผม เชิญพี่น้องนะครับมาเที่ยวกันนะครับนครพนมครับ อ้าวท่านผู้ชม ใครเคยเห็นรถสามล้อนครพนมบ้างนะครับผมรถสามล้อปั่นอย่างนี้ครับผมเอามาเที่ยวลิ้นมาปั้นรถจักรยานสามล้อได้นะครับผมครับสมัยโบราณเขาก็ปั้นนี้แหละครับผม ครับ โอ้ค่ะขนาดเลย อ่ามาเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ